สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับตาลูชาแนวนะครับพบกับการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับทุกคนนะครับกับเรื่องราวข่าวสารต่างๆนะครับที่ผมจะนํามาพูดคุยวิเคราะห์ร่วมกับทุกคนซึ่งหากเราพูดถึงการให้บริการของแบรนด์สินค้าของคูไทยนะครับหลายคนนะครับคงคิดถึงการให้บริการในเรื่องของคุณภาพของสินค้าหรือว่าในเรื่องของการให้บริการ ซึ่งแบรนด์สินค้าของคนไทยนะครับที่ได้ไปทําธุรกิจอย่างต่างประเทศและประสบความสําเร็จนะครับหลายคนนะครับก็คงคิดถึงในเรื่องของ น้ำมันก็คือปั๊มน้ํามันปตทนะครับที่ให้บริการในเรื่องของปั๊มน้ํามันที่การให้บริการที่ดีและก็คบขันสะดวกสบายกับผู้เดินทางนะครับและก็มีอีกหนึ่งแบรนด์นะครับนั่นก็คือเซเว่นอีเลเว่นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ได้ไปบุกตลาดในย่านอาเซียนของเราไม่ว่าจะเป็นประเทศลาวนะครับซึ่งในช่วงต้นปีที่ผ่านมาก็ได้ไปทําการที่ประเทศลาวและปีนี้นะครับวันที่3สิสิงหาคมที่ผ่านมานะครับเซเว่นอีเลเว่นนะครับ ก็ได้ไปเปิดทําธุรกิจที่ประเทศกัมพูชยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับก็ได้ไปเปิดทาธุรกิจสาขาแรกในประเทศกัมพูชยอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าเป็นก้าวสำคัญของเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับที่ได้ไปเติมโตในการทําธุรกิจในย่านอาเซียนนะครับซึ่งเป็นการชูจุดแข็งในเรื่องของการให้บริการ ไทยสู่กัมพูชาที่มุ่งเน้นในเรื่องของการทำธุรกิจเพื่อสังคมและก็การบริการที่โดดเด่นของเซเว่นอุลเว่นนะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยวิเคาะรบกันนะครับว่าสาเหตุอะไรนะครับแบรนด์สินค้าของคนไทยที่ได้ไปทำธุรกิจในย่านอาเซียนจึงประสบความสำเร็จได้รับการตอบสนองที่ดีจากประชาคมอาเซียนนะครับว่ามีจุดแข็งอย่างไร ทำไมจึงประสบความสําเร็จในการทําธุรกิจนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยกันจุดนี้นะครับกอ่อนอื่นนะครับเราไปฟังข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการไปเปิดธุรกิจหรือว่าไปทําธุรกิจในประเทศกัมพูชีก่อนหลังจากนะครับเราค่อยมาวิเคราะห์ร่วมกันคนกัมพูเจียคือคกเขาแถวลอดหาเขาหานเซว่นอีเลแห่งธมอิของประเทศ นังซือพิมพ์ขมร์ท่มได้รายงานข่าวในวันที่หนึ่งกันย่าปี2 0งพว่าในวันจันทร์ที่30สิงหาที่ผ่านมาประชาชนกัมพูชาจำนวนหลายร้อยคนพากันเข้าแถวลอดหาเข้าใส่บริการห้านเซเว่นอีเลเวนแห่งธรามดของประเทศเทงแมนว่าจะมีฝนตกกระตามแต่ว่าลูกค้าเศร้ากัมพูชาก็ยังลอดหาเข้าไปใส่บริการห้านเซเว่นอีเลเวนแห่งธรรมดของประเทศไ้ได เซิงฮานเซเว่นอีเลเวนดังล่าแมนได้มีพิธีเปิดให้บริการเป็นครั้งทาเยตในวันที่30สิงหาปี2 0 2 1ที่ผ่านมาเซิงฮานสะดวกซื้อแห่งหนี่แมนตั้งอยู่ทางหลวงแห่งศาสต์เลตทีาฮอกเอยูบันเพล็กเรียบเมืองซอยสร้างวานครหลวงพนมเปญเซิงลูกคาเ้ากัมปูเกียสซไลท์ท่มารอถาเข้าใ่บริการฮานเซเว่นอิเลเวนังแต่ตอนเวลาเกาโมงเ้าแมนเป็นประชาสนอนยูนิเคสซุมสน่น เช่งพวกเขามาล่อหาเขาฮานเซเว่นอีเลเวนกบเพื่อต้องการเข้าไปสำรวจเบิ่งสินค้าไทยที่เอามาขายอยู่ในฮานเซเว่นอีเลเวนแห่งนี้โดยสินค้าที่เอามาขายอยู่ในฮานเซเว่นอีเลเวนมนมีราคาขายคือกันกับสินค้าอยู่ในฮานสะดวกสเสือเคอร์เซอร์เคซึ่งเป็น้านสะดวกซสือที่มีซื้อเสียงอยู่ในประเทศกัมพูชา เซิงหาเซเว่นอีเลเว่นแมนเป็นห้างสะดวกซื้อเปิดตลอดเซาล์สีสโมงเซิงเทองเมนวาอยู่ในห้างสะดวกซื้อจะมีลูกค้าเข้าออกตลอดเวลาแต่ห้างสะดวกซื้อแห่งหนี้ก็ยังสะอาดได้ตลอดเวลาเช่นเดียวกันเซิงจากการสังเกตเบื้องลูกค้าเขามาซื้อสินค้าอยู่ในห้างเซเว่นอีเลเว่นตอนเด็กจะสังเกตเห็นได้ว่าลูกค้าจะเข้ามาซื้อขนมมีมามา,าม่าน้ำอัดลม และในตอนเชียงของวันต่อมาลูกค้าก็จะสื่อลิปสติกที่นําเขามาจากประเทศไทยซื่อสินค้าประเภทเครื่องครัวเส้นวาสว่วนซอมและสินค้าประเภทที่ใส่สําหรับทําความสะอาดเสริมนในส่วนของอาหารที่ต้องบริการตัวเองก็จะมีอาหารสําเร็จหูบแบบถวยไข่เ้นวามีมามา่าลายอีอ้อน้ำอัดลมน้ำหวานสลอป,ปีย และคาเฟ่แบบสำเร็จรูปเอาไว้บริการเซิงนิซวงเริ่มต้นหานเซเว่นอีเลเวนแมนจะใส่ผู้จัดการหานที่มาจากประเทศไทยส่วนพนักงานทั้งบริแมนจะเป็นคนกัมพูเจียเซิงหานเซเว่นอีเลเวนแมนจะเฮดเวียกแดงเป็นสามกะเซิงจะหมุนเวียนกันแบบกาตอกะเซิงพนักงานของหานเซเว่นอีเลเวนแห่งนี้แมนสามารถบอกภาษากัมพูเจียภาษาอังกฤษภาษาจีนกลางและภาษาไทยได้อย่างคล่องแคล่ว เึิงระหว่างทีนักข่าวได้เฝ้าสังเกตการอยู่ในหา้างเซเว่นอีเลเวนจะสังเกตเห็นได้ว่าบรญญากาศอยู่ภายในห้างเซเว่นแมนจะบ่เคยเงียบสงบจักเถือ่อจนกระทั่งตอนเทือกในเวลา11โมง44นาทีเมื่อผู้จัดการห้างเซเว่นได้ออกมาให้สัมภาษณ์แบบสั้นๆกับนักส่อพิมพ์กระเมือม่อทราโดยผู้จัดการห้างเซเว่นแมนได้กล่าวว่าเขาตั้งใจให้บริการลูกค้าเซเว่นเศร้ากับพูเชียแบบเดียวกันกับการให้บริการลูกค้าเซเว่นที่ ตั้งอยู่ในประเทศไทยรวมถึงการให้บริการด้านธนาคารเสริมการให้บริการผ่านธนาคารอ่านเซเวอีเล่นที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยแม้ได้เริ่มเปิดให้บริการมาแล้ว3ปีก่อนและเขายังมีการให้บริการจ่ายค่าบินต่างๆสินวาบินค่านา้ำค่าไฟเป็นต้น เึิงผู้จัดการได้กล่าวอีกว่าการจัดการสินค้าอยู่ในสต็อกแมนมีคุณภาพเห็ดเวียกเป็นระบบสามารถเสือถือได้แต่ในปัจจุบันพวกเข้าแมนยังบ่สามารถจัดการได้ทัวถึงเถือเส้นว่าสินค้าประเภทยาสูบเหล้าเบียร์เึิงพวกเข้ายังบ่มีสินค้าเหล่านี้อยู่ในสต็อกและยังบ่มีให้บริการกับลูกค้าในตอนนี้ จากการสังเกตก่อนจะถึงเวลาเที่ยงขึ้นพวกเขาจะเห็นได้ว่าสินค้าประเภทขนมปังแม้จะคายเบิดก่อนมัวโดยผู้จัดการได้กล่าวอีกหัว,วาสต็อกสินค้าอยู่ในห้างเซเว่นอีเลเวนสาขานหนึ่งแมนจะเป็นสินค้าอยู่ภายในประเทศและส่วนที่เหลือแมนเป็นสินค้าที่นำเข้ามาจากประเทศไทย เซิงฮานเซเว่นอีเลเวนที่เปิดอยู่ในประเทศกัมพูชาแมนเป็นบริษัทลูกของกลุ่มบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์ที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยที่มีซือ,อยอว่าซ p พอและได้ขยายสาขาเข้ามาประเทศกัมพูชาในซือบริษัทซ p พอกัมพูชาโดยมีซีด,ดําเนินธุรกิจอยู่ภายในประเทศกัมพูชาตามสัญญาอายุ30บปีและสามารถต่ออายุสัญญาได้ส,ญญดสองครั้งครั้งละเศ้าปี ทางนี้บริษัท c p o กัมปูเจียแมนมีแผนที่จะดำเนินการเปิดห้างซเวนอีเลเวนเพิ่มอีกหลายสาขาภายในปีนี้ โดยเบื้องต้นสินค้าอยู่ในห้างเซเว่นอีเลฟเวแม้มีสินค้าหลายกว่า2,000รายการและในอนาคตจะมีการศึกษาและพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อให้สอดคล้องกับพฤติกรรมและตอบโจทย์ความนิยมของ้าวกัมปูเ่เจียและนอกจากนี้ยังจะมีสินค้าภายใต้แบรนด์เซเว่นซีเล็กิงเป็นสินค้าภายเวทแบรนด์องบริษัท c p พออีกด้วย เสิริงในประเทศกัมพูเชยนอกจากฮานเซเวนอีเลเวนแล้วปัจจุบันเมือนยังมีห้านสะดวกเสือที่มีสื่อเสียงอีกหลายแบรนด์ซินวา้านสไยมินิมาร์ทเสิริงเป็นแบรนด์ของโลกฮันอีพัฒนาโดยนักธุรกิจชาวออสเตรเลียเสิริงเริ่มเปิดมาตั้งแต่ปี2008มี้านสะดวกเสือสเซอร์เคอร์เคเสริงเป็นแบรนด์ที่มาจากอเมริกาและแคนาดา มีแบรนด์คีวีมาร์ทแบรนด์เอออนแม็กแวร์ยูเอ็กเพรสมาจากประเทศญี่ปุ่นและฮันส์ดือกซอลักกี้เอ็กซเพรสนี่นะครับก็คือข้อมูลของการเปิดทําธุรกิจของเซเว่นอีเลเว่นนะครับในประเทศกัมพูชาซึ่งหลังจากที่เราฟังข้อมูลเกี่ยวกับการเปิดทําธุรกิจของประเทศกัมพูชาแล้วนะครับเรามาวิเคราะห์ร่วมกันว่าสาเหตุอะไรนะครับแบรนด์สินค้าของคนไทยจึงประสบความสําเร็จกับการเปิดทําธุรกิจในประเทศยานอาเซียนะครับ ซึ่งสาเหตุที่1นนะครับก็คือในเรื่องของการสร้างภาพลักษณ์ซึ่งการสร้างภาพลักษณ์นะครับของสินค้าของแต่ละประเภทของแต่ละประเทศนะครับไม่ใช่จะทํากันง่ายๆนะครับยกตัวอย่างเช่นสินค้าของไทยนะครับที่เริ่มแรกเลยนะครับที่ในการทาธุรกิจนะครับจะเน้นในเรื่องของการให้บริการในเรื่องของคุณภาพซึ่งทําให้ภาพลักษณ์ของสินค้าของคนไทยในตลาดยังต่างประเทศนะครับดูดีมีภาพลักษณ์ทาให้ การทำการตลาดของสินค้าของคนไทยสามารถทำได้ง่ายในตลาดในประเทศในย่านอาเซียนนะครับซึ่งส่วนสินค้าประเทศอื่นหรือว่าสินค้าประเภทอื่นนะครับที่มีคุณภาพต่ำนะครับจะสามารถทำธุรกิจหรือว่าตีตลาดในระยะแรกได้แต่ในอนาคตนะครับอาจไม่สามารถทำธุรกิจได้ต่อไปซึ่งตรงนี้นะครับทำให้สินค้าของคนไทยนะครับมีจุดเในเรื่องของการให้บริการ จุดเด่นในเรื่องของการให้คุณภาพของสินค้ายกตัวอย่างเช่นสินค้าแบรนด์ไทยที่ให้บริการในเรื่องของการให้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันปตทที่หลายประเทศนะครับก็เชื่อมั่นในสินค้าเชื่อมั่นในคุณภาพและก็บริการที่ครบคันในปั๊มน้ำมันปตทและก็เซเว่นอีเลเว่นนะครับที่มีสินค้าบริโภคที่ หลากหลายตรงความต้องการของลูกค้าและการให้บริการที่ดีของพนักงานนะครับซึ่งตรงนี้นะครับทําให้เป็นภาพลักษณ์ที่ดีต่อองค์กรทําให้เป็นภาพลักษณ์ที่ดีต่อแบรนด์สินค้าของคนไทยและแบรนด์สินค้าของคไทยนะครับยังมีการพัฒนาต่อนะครับเพื่อให้ครอบคลุมและครบวงจตรตอบสนองความต้องการของลูกค้าสําหรับประเด็นที่2นะครับนั่นก็คือความคุ้นเคย เนื่องจากทุกคนก็ทราบนะครับว่าปัจจุบันนะครับคนในย่านอาเซียนของเรานะครับเข้ามาทํางานในประเทศไทยเป็นจำนวนมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนจากเบลมาลาวกัมพูชาและก็เวียดนามนะครับที่เข้ามาทํางานในประเทศไทยหลังจากนั้นนะครับที่เข้ามาทํางานในประเทศไทยนะครับก็มีความคุ้นเคยที่จะใช้บริโภคสินค้าของคนไทยซึ่ง ตรงนี้นะครับทำให้สินค้าของคนไทยนะครับมีความคุ้นเคยกับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในย่ญญานอาเซียนเป็นอย่างมากทําให้ความคุ้นเคยตรงนี้นะครับสามารถตรีตลาดในการทรําธุรกิจจากต่างประเทศได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งสินค้าของคนไทยนะครับก็เป็นที่ยอมรับและก็มีความเชื่อมั่นในเรื่องของคุณภาพดังนั้นนะครับสินค้าของคนไทยจึงได้รับการตอบสนองที่ดี ย่านอาเซียนนี่นะครับก็คือสาเหตุหลักของสินค้าของคนไทยนะครับหรือว่าแบรนด์ของภนไทยนะครับที่ประสบความสําเร็จในการทําธุรกิจในประเทศย่านอาเซียนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาพลักษณ์หรือว่าในเรื่องของความคุ้นเคยนะครับในเรื่องของคุณภาพตรงนี้นะครับก็คือจุดเด่นของแบรนด์สินค้าของคนไทยที่ได้เข้าไปทําธุรกิจอย่างต่างประเทศและประสบความสําเร็จได้รับการตรอบสนองที่ดีจากประชาชนในย่านอาเซียนของเรานะครับ สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมในคลิปนี้เข้ามาพูดคุยกันแล้วสำหรับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรฝากคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยวันนี้นะครับผมตามช่อชาแนลนะครับก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ